ครับวันนี้ homelandchonburi ดอท คอม ก็จะพามาที่ พุทธอุทยานเพชรบุระจังหวัดเพชรบูรณ์ ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมใจกันจัดสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาจำลององค์ใหญ่ หล่อด้วยทองเหลืองขนาดหน้าตัก สิบเอ็ดจุดเก้าแปดสี่ เมตร ประดิษฐานณพุทธอุทยานเพชรบุระจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความหมายของขนาดหน้าตัก สิบเอ็ดจุดเก้าแปดสี่ เมตรนั้นคือ เลขหนึ่งตัวแรกหมายถึงในหลวงซึ่งเป็นหนึ่งในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ เลขหนึ่งตัวที่สองหมายถึงพระพุทธมหาธรรมราชาที่มีหนึ่งเดียวในโลก เลขเก้าหมายถึงรัชกาลที่เก้า เลขแปดสิบสี่หมายถึงทรงมีพระชนมายุครบแปดสิบสี่พรรษา พระพุทธมหาธรรมราชา องค์จำลองนี้มีน้ำหนักประมาณหกสิบตัน ขึ้นประดิษฐานณพุทธอุทยานเพชรบุระ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริเวณพื้นที่ มีเนื้อที่ สิบแปด ไร่ สิบแปด ตารางวา อยู่ติดทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด อันเป็นถนนสายหลักของ เมืองเพชรบูรณ์ ด้านหลังองค์พระจะมีสระน้ำขนาดใหญ่ แปดสิบ ไร่ เชื่อมโยงไปยังแม่น้ำป่าสักสายเก่า ก็เป็นลำน้ำที่พบ องค์พระในตำนานนั่นเอง พระพุทธมหาธรรมราชาองค์จริง ประดิษฐานที่วัดไตรภูมิจังหวัดเพชรบูรณ์ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะลพบุรี หน้าตักกว้าง สิบสาม นิ้วสูง สิบแปด นิ้ว ทรงเครื่องมีพุทธลักษณะ พระพักตร์กว้าง พระโอษฐ์แบะ พระกันยาวย้อยจรดพระอังสะ พระเศียร ทรงชฎาเทิดหรือมีกระบังหน้า ทรงสร้อยพระสอพาหุรัตน์ ทรงประคตสวยงามมาก พระพุทธมหาธรรมราชา คือองค์พระที่ใช้ประกอบพิธี ประเพณีอุ้มพระดำน้ำในวันศาสตร์ไทยแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ของทุกๆปี ซึ่งปฏิบัติกันยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี